สะเดา หวานเป็นลม ขมเป็นยา ประโยชน์เพียบ คุณต้องรู้ ดูคลิปนี้ให้จบนะครับ คุณจะพบกับประโยชน์ของสะเดา เมื่อคุณรับประทานสะเดาเป็นประจำ สามครั้งต่อสัปดาห์ คุณจะได้รับประโยชน์ดังต่อไปนี้ครับ หนึ่งครับ มีประโยชน์มาก ช่วยบำรุงธาตุในร่างกาย สอง มีสรรพคุณทางอ้อม ช่วยเพิ่มน้ำย่อยในกระเพาะอาหารได้ สาม มีประโยชน์สำหรับผู้สูงอายุ สามารถช่วยบำรุงโลหิตได้เป็นอย่างดี สี่ มีคุณสมบัติประโยชน์ทางอ้อม สามารถช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในร่างกายได้ ห้า ช่วยบำรุงระบบประสาทและสายตา ให้สว่างสดใสชัดเจนมากยิ่งขึ้น วงเล็บเหมาะกับคนที่ใช้โทรศัพท์มือถือคอมพิวเตอร์เป็นประจำ ประโยชน์อย่างที่หก ช่วยให้เจริญอาหาร เจ็ด ช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อได้ถ้าหากคุณรับประทานเป็นประจำ แปด ช่วยแก้ปัญหาอาการเบื่ออาหารได้สำหรับผู้สูงอายุและผู้ป่วย ประโยชน์ที่เก้า สามารถช่วยดูแลผ่อนคลายความเครียดจากการทำงานหนักได้ เพียงแค่รับประทานอย่างน้อยหนึ่งกรัม ช่วยผ่อนคลายได้แน่นอน สิบ ประโยชน์ของสะเดา สามารถช่วยทำให้คุณหลับสบาย สิบเอ็ด มีส่วนช่วยบำรุงเซลล์ในร่างกายให้แข็งแรงมากยิ่งขึ้น สิบสอง เมื่อคุณรับประทานเป็นประจำ สามารถช่วยบำรุงหัวใจ สิบสาม ช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันในร่างกายให้แข็งแรงมากยิ่งขึ้น ลดอาการป่วยเกี่ยวกับหวัดได้อย่างยอดเยี่ยม สิบสี่ มีส่วนช่วยทางอ้อมในการบรรเทาอาการไอและเจ็บคอ ประโยชน์ที่ สิบห้า ของสะเดา สามารถช่วยคลายความร้อนออกจากร่างกายได้ ประโยชน์ข้อที่ สิบหก สามารถช่วยให้ชุ่มคอได้ เพียงแค่รับประทานเป็นประจำอย่างต่อเนื่อง ประโยชน์ข้อที่ สิบเจ็ด สามารถช่วยบรรเทาอาการระคายเคืองคอกระหายน้ำ ถ้าหากคุณหิวน้ำสามารถรับประทานสะเดาได้ ทำให้ชุ่มคอนานยิ่งขึ้นกว่าเดิมด้วย สิบแปด สามารถช่วยเพิ่มความอบอุ่นให้กับร่างกาย สิบเก้า มีประโยชน์มากสำหรับผู้ที่ต้องการลดของหวานให้ลองรับประทานสะเดาดู รับรองว่าช่วยได้อย่างแน่นอน ยี่สิบ สามารถช่วยดูแลสุขภาพสำหรับคนอ้วนได้ ถ้าหากคุณต้องการลดน้ำหนักสะเดาช่วยคุณได้เป็นอย่างดี เป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับประโยชน์และสาระความรู้ในครั้งนี้ ถ้าหากคุณคิดเห็นอย่างไร ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิป กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ สำหรับวิดีโอคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ